ฮัลโหลสวัสดีค่ะเลขาวุ้น เดี๋ยวรบกวนนัดทุกฝ่ายประชุมให้บอสหน่อยนะคะ เวลาบ่ายโมงนะคะ รบกวนจัดการให้ด้วยนะ โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบอส อ๋อโอเคได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะบอส
คุยอะไรกัน คุยเรื่องอบรม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
เรื่อยๆงานเยอะมากบอสสั่งงานเยอะมาก
ใช่ไหมคะ
เออไม่รู้สั่งอะไรเยอะแยะ
แต่ช่วงแต่ช่วงนี้ดีนะ อากาศดี
โอเค
สวัสดีสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบอสกำลังเข้ามาแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
อุ้ยเรียบร้อยจังสวัสดีค่ะ เดี๋ยวตามสบายได้เลยนะคะนั่งได้เลย วันนี้สบายๆได้เลยนะทุกคน วันนี้ที่บอสเรียกมาประชุมนะคะก็ก็เพราะว่าอยากทราบเกี่ยวกับความคืบหน้าของโครงการนะที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการวางแผนแล้วก็การเขียนตัวโครงการที่เราจะจัดทำขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
แล้วก็ได้มีการเอ่อประสานงานของฝ่ายต่างๆ แล้วก็กำลังติดต่อบริษัทที่เราจะเข้าไปจัดทำเกี่ยวกับตัวโครงการนี้เรียบร้อยด้วยด้วย
โอเคค่ะ อ่ะแล้วฝ่าย พี อาร์ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราได้จัดทำโปสเตอร์เพื่อประชาสัมพันธ์แล้วค่ะ แล้วก็ได้ลงโซเชียลไปแล้วด้วยค่ะ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อผลตอบรับตอนนี้ก็ดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีคนสนใจเยอะเลยค่ะ
โอเคค่ะ แล้วงบประมาณบริษัทเราล่ะเป็นยังไงบ้างค่ะ เหลือหรือว่ายังไงบ้างคะ
สำหรับงบประมาณของเรานะคะมีเพียงพอค่ะ แต่ถ้าเรามีบริษัทไหนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกับเราก็จะเป็นผลดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะพวกคุณทำงานกันได้ดีมากแล้วก็ทำงานเป็นทีมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากถ้ามีปัญหาด้านใดนะคะก็ ประสานทางด้านคุณวุ้นเส้นได้เลยนะคะเลขาของบอสแล้วก็สามารถดำเนินการต่อได้เลยนะแล้วก็เลขาอย่าลืมสรุปผลการประชุมให้บอสด้วยนะคะค่ะวันนี้บอสขอจบการประชุมเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แยกย้ายสบายตามสบายได้เลย ฮัลโหลค่ะคุณวุ้นเส้นเข้ามาได้เลยนะคะบอสอยู่ห้องนะ นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ขอบคุณค่ะบอสสำหรับผลการประชุมในครั้งนี้นะคะ
อ่าโอเคเดี๋ยวคุณช่วยสรุปสั้นๆให้บอสฟังหน่อยนะ
โอเคค่ะนี่นะคะคือสำหรับผลการประชุมในครั้งนี้นะคะก็คือทุกฝ่ายดำเนินการตามแผนที่วางไว้ได้ไม่ได้ผิดพลาดไปจากกำหนดการเยอะเลยนะคะและก็ที่เห็นได้ชัดก็คือทุกฝ่ายร่วมกันปฏิบัติงานอย่างเป็นทีมแบบที่ทางองค์กรต้องการซึ่งเป็นผลดีอย่างมากเลยค่ะ
โอเคดีมากเลยโอเคพอใจมากขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะบอส
เดี๋ยวคุณไปไหนต่อตามสบายได้เลยนะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะบอส
ค่ะ